สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ 28 ตุลาคม ปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบที่ 4 เวลาตี 2:45 กริมสบี้ทาวน์จะพบเบรนท์ฟอร์ด วีคอมจะพบกับฟูแล่ม และเวลาตี 3 เร็กแฮมจะพบกับคาร์ดิฟ ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเดเอฟเบโพคาลเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นรอบที่ 2 เวลาเที่ยงคืนครึ่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะพบเอเวอร์สแบก วอล์ฟบวร์กจะพบโฮลสไตน์คีล ไฮเดนไฮม์จะพบกับฮัมบูร์ก ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เวลาตี 2:45 ซังเปาลีจะพบกับฮอฟเฟนไฮม์ โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคจะพบกับคาร์ลสรูห์ เอเนอร์เกียคอตบุสจะพบกับอาร์บีไลป์ซิก และเอาก์สบวร์กจะพบกับโบคุม โปรแกรมฟุตบอลคิงส์คัพซาอุดิอาระเบียในคืนนี้ก็เป็นรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ เวลา 21 นาฬิกา 35 อัลคาดิซียาจะพบอัลฮาเซม เวลา 21 นาฬิกา 50 นาที อัลชาบับจะพบอัลซูฟี เวลา 22 นาฬิกา 10 นาที อัลอัคดุดจะพบกับอัลฮิลาล และเวลาตี 1 อัลนาเซอร์จะพบกับอัลอิติฮัด โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 9 เวลาเที่ยงคืนครึ่งเลเช่จะพบกับนาโปลี และเวลาตี 2:45 อาตาลันตาจะพบกับเอซีมิลาน โปรแกรมฟุตบอลเซเรียบีอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 10 เวลาตี 2 ครึ่งโฟรซิโนเน่จะพบเอนเตล่า เปสคาร่าจะพบอเวเลโน ปาเลโมจะพบกับมอนซา เชเซนาจะพบคาลาเลเซ่ เอมโปลีจะพบซัมโดเรีย และเรจิน่าจะพบกับโมเดนา โปรแกรมฟุตบอลลีกวันอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 12 เวลาตี 2:45 แมนฟิลด์จะพบพลีมัธและแบรดฟอร์ดจะพบลินคอล์น และโปรแกรมฟุตบอลลีกทูอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดตกค้างนัดที่ 4 เวลาตี 2:45 แอคครินตันจะพบทาเมียนนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ